สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกับครูฟุกอีกครั้งนะครับกับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับอ่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับหลังจากที่เราเคยได้เรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับอ่ะตอนนี้ยังจำประวัติของพุทธศาสนาได้ไหมครับจำได้ไหมครับ อ่าโอเคแสดงว่ายังไม่ลืมกันใช่ไหมครับก็อยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนด้วยนะครับอ่าในเรื่องเก่าๆที่เราเคยเรียนมาไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสดาไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์หลักธรรมคำสอนนะครับอ่ะก็ให้เราเนี่ยไปทบทวนกันด้วยนะครับอ่ะ
Okay.
ซึ่งนักเรียนก็ทราบใช่ไหมครับว่าบนโลกใบนี้มีศาสนาเนี่ยไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธนะครับแล้วก็ยังมีศาสนาอื่นด้วยนะครับอ่าซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยหลักๆแล้วก็จะมีอยู่ในไม่กี่ประเทศนะครับอ่าซึ่งศาสนาที่มีมากสุดเนี่ยอ่ะก็จะเป็นศาสนาคริสต์แล้วก็อิสลามอ่ะดังนั้นนะครับเพื่อความเป็นสากลเนี่ยเราก็ต้องเรียนศาสนาอื่นด้วยเช่นกันนะครับ ในวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงในศาสนาคริสต์นะครับอ่าในที่นี้มีนักเรียนนับถือศาสนาคริสต์ไหมครับมีไหมครับ อ่าก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเราก็จะนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมครับอ่าศาสนาคริสต์นะครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าศาสนาคริสต์เนี่ย สัญลักษณ์เนี่ยคือรูปอะไรครับ อ่าคือรูปไม้ไม้กางเขนใช่ไหมครับอ่านั่นคือรูปไม้กางเขนนะครับอ่ะทีนี้ครับทุกศาสนาเนี่ยย่อมมีอ่าผู้ที่นำหลักธรรมคำสอนมาเผยแผ่ใช่ไหมครับอ่ะซึ่งศาสนาคริสต์ก็เช่นกันอ่ะศาสดาของของศาสนาคริสต์เนี่ยคือใครครับทราบไหมครับ อ่ามีใครทราบไหม อ่านั่นก็คือพระเยซูนะครับอ่าพระเยซูเป็นผู้ที่อ่า เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์นะครับอ่า ประวัติพระเยซูนะครับพระเยซูเนี่ยเกิดที่ดินแดนปาเลสไตน์ครับประเทศอ่าอิสราเอลนะครับอ่าอิสราเอล ซึ่งตอนแรกที่พระพระเยซูเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับเขาก็เป็นลูกของโยเซฟกับมาเรียนะครับอ่ะซึ่งประวัติคืออ่าโยเซฟคือพ่อนะครับมาเรียเนี่ยคือแม่นะครับแต่เขาไม่ได้อ่าเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงนะครับอ่ะแต่มาเรียเนี่ยเป็นแม่จริงแต่โยเซฟเนี่ยไม่ใช่พ่อของอ่า พระเยซูจริงๆนะครับเพราะว่าคนที่เป็นบิดาของพระเยซูเนี่ยคือพระเจ้านะครับอ่าพระเจ้านะครับก่อนที่พระเยซูเนี่ยจะทำการคลอดนะครับก็ได้มีอ่า เทวทูตครับเทวทูตจากสวรรค์นะครับรับสารมาจากพระยะโฮวาพระยะโฮวาคือพระเจ้าของศาสนาคริสต์นะครับรับสารมาแล้วก็มาที่ครอบครัวพระเยซูครับแล้วก็มาบอกนางมาเรียว่า ลูกที่จะเกิดมาองค์นี้นะครับเป็นลูกของพระเจ้านะครับเป็นลูกของพระเจ้าเนาะถ้า เกิดขึ้นมานะครับก็อยากจะให้ตั้งชื่อว่าพระเยซูนะครับอ่าพระเยซู แล้วเขาก็ได้ทำการบอกโจเซฟคุณพ่อว่าอ่ะไม่ต้องน้อยใจครับเพราะว่าบุตรที่จะเกิดมาเนี้ยครับเป็นเป็นเด็กที่บริสุทธิ์อ่ะก็อยากจะให้เลี้ยงดูเหมือนลูกตนเองอ่ะพอพระเยซูเนี่ยเติบโตขึ้นมานะครับเขาก็ได้มีความชอบทางด้านศาสนาครับได้ไปศึกษาศาสนาและก็ได้เข้าศาสนายูดาห์นะครับอ่ะเข้ายูดาห์นี่ก็ต้องไปทำการล้างบาปใช่ไหมครับเพื่อจะเข้าศาสนายูดาห์นะครับอ่ะ พอ อ่าผ่านมาครับพระเยซูเนี่ยก็ได้โตขึ้นใช่ไหมครับก็ได้ทำการอ่าคิดค้นหรือทำการเผยแผ่ศาสนาคริสต์นะครับทำการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ ก็ทำให้มีสาวกเนี่ยติดตามเป็นจำนวนมากครับและด้วยความที่พระเยซูเนี่ยมีคนติดตามมีสาวกเนี่ยจำนวนมากครับทำให้ เหล่าชนชั้นปกครองครับเกิดความไม่พอใจครับเพราะว่ามีความที่ว่าเหมือนกับว่า คุณเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะมีคนศรัทธาในตัวคุณเยอะเนี่ยเลยเกิดความไม่เกิดความไม่พอใจจึงทำการใส่ร้ายป้ายสีครับฮะทีนี้พระเยซูเนี่ยก็เลยทำให้เป็น เป็นผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาก็เลยทำให้พระเยซูเนี่ยถูกลงโทษประหารชีวิตนะครับอ่ะโดยการให้พระเยซูเนี่ยใส่มงกุฎเหล็กนะครับที่ด้านในเนี่ยบรรจุไปด้วยหนามแหลมนะครับอ่าหนามแหลมคมแล้วก็ต้องทำการแบกท่อนไม้ครับท่อนไม้ท่อนนั้นชื่อว่าไม้ กางเขนนะครับไปณลานประหารนะครับอ่าณลานประหาร ก็ทำการอ่าตรึงใช่ไหมครับอ่าเราจะเห็นเป็นรูปพระเยซูเนี่ยถูกตรึงไว้ที่ไม้กางเขนใช่ไหมครับโดยใช้ตะปูเนี่ยตอกไปที่มือทั้งสองข้างนะครับอ่ามือแล้วก็แขนนะครับอ่าก็ทำแบบนั้นเนี่ยจนพระเยซูเนี่ยเสียชีวิตไปในที่สุดนะครับอ่า อ่ะทีนี้ครับหลักธรรมคำสอนนะครับ อ่า ทุกศาสนาเนี่ยย่อมจะมีการบันทึกเอาไว้ใช่ไหมครับเราเรียกส่วนนั้นว่าพระคัมภีร์ครับอ่ะคัมภีร์ของศาสนาพุทธเนี่ยคือพระไตรปิฎกส่วนของศาสนาคริสต์เนี่ยนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าคัมภีร์นั้นชื่อว่าอะไรครับ อ่าคัมภีร์ชื่อว่าคัมภีร์ไบเบิลนะครับซึ่งในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันอ่ะในส่วนแรกเขาเรียกว่าพันธสัญญาเดิมครับส่วนที่สองเขาเรียกว่าพันธสัญญาใหม่ครับพันธสัญญาเดิมเกี่ยวกับอะไรอ่ะเกี่ยวกับศาสนายูดาห์ครับอ่ะเกี่ยวกับท่านโมเสสใช่ไหมอ่ะนะครับส่วนพันธสัญญาใหม่ครับเกี่ยวข้องกับอ่าศาสนาคริสต์หรือเกี่ยวข้องกับความเป็นมาของพระเยซูนะครับอ่าดังนั้นไบเบิลเนี่ยก็จะประกอบประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันเป็นหลักนะครับอ่า โอเคต่อมาครับนิกายครับนิกายคือแนวทางในการปฏิบัติครับศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะมีนิกายอยู่หลักๆเลยสามนิกายครับมีโรมันคาทอลิกกรีกออร์โธดอกซ์แล้วก็นิกายโปรเตสแตนต์นะครับอ่า อ่ะพูดถึงโบราณ คริสตสถานหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมของชาวคริสต์นะครับชาวพุทธเนี่ยเรามีวัดใช่ไหมครับนักเรียนคิดว่าชาวคริสต์เนี่ยจะไปปฏิบัติธรรมนับถือศีลกันที่ไหนครับ อ่าที่ไหนมีวัด มี choice นะครับมีวัดมีโบสถ์ มีมัสยิดอ่านักเรียนคิดว่าที่ไหนครับ อ่าโบสถ์ใช่ไหมครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่ะไปทำอะไรที่โบสถ์อ่ะโอเคนักเรียนสงสัยใช่ไหมอ่ะ โบสถ์เนี่ยมีเอาไว้ปฏิบัติธรรมของชาวคริสเตียนหรือชาวคริสต์นะครับอ่ะ ปฏิบัติธรรมของเขาเนี่ยหลักธรรมของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับอ่ะ ตอนอ่าเกิดคนเกิดใหม่นะครับอ่ะผู้เกิดใหม่นะจะต้องทำการเข้าศาสนาครับเขาเรียกว่าศีลจุ่มนะครับอ่าศีลจุ่มเนาะเป็นการชำระ ล้างบาปนะครับอ่ะจะเข้าศาสนาได้ต้องทำการชำระล้างบาปนะครับอ่ะ ซึ่งการชำระล้างบาปเนี่ยอ่าแต่เดิมแล้วเนี่ยเขาจะชำระที่แม่น้ำจอร์แดนนะครับอ่าแต่ปัจจุบันก็อ่าชำระชำระล้างที่โบสถ์ได้นะครับก็จะมีการพรมน้ำที่หัวนะครับที่หัวเด็กเนี่ยอ่ะ ก็เป็นการชำระล้างบาปเพราะเขาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยย่อมมีบาปติดตัวมาครับต้องทำการชำระล้างบาปเพื่อเป็น ชาวคริสตศาสนานะครับอ่ะต่อมาครับก็ เป็นศีลกำลังอ่ะศีลกำลังที่นี้คืออะไรครับเป็นการยืนยันตัวตนเองครับว่าตนเองเนี่ยอ่ะนับถือศาสนาคริสต์นะครับอ่ะต่อมาศีลมหาสนิทครับ ศีลมหาสนิทเนี่ยจะกระทำกันนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับชาวคริสต์เนี่ยอ่ะทุกวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องไปโบสถ์ใช่ไหมครับอ่ะไปโบสถ์ไปอ่าไปทำศีลกำลังอ่ะไม่ใช่ศีลกำลังศีลมหาสนิทอ่ะศีลมหาสนิทคือการที่ไปร่วมดื่มไวน์แล้วก็ขนมปังนะครับอ่าเขามีประวัติครับคือ ก่อนที่อ่าพระเยซูเนี่ยจะถูกประหารนะครับ คืนวันนั้นเนี่ยพระเยซูแล้วก็สาวกอีกสิบสองคนนะครับได้อ่ามาร่วมโต๊ะทานอาหารร่วมกันกินไวน์แล้วก็ทานขนมปังเป็นครั้งสุดท้ายนะครับอ่ะก่อนที่โดนประหารชีวิตในวันถัดไปอ่ะก็เป็นการรำลึกนึกถึงพระเจ้านะครับอ่ะไม่ใช่รำลึกนึกถึงพระเยซูนะครับ อ่ะ ก็ปัจจุบันก็จากไวน์ก็จะกลายเป็นอ่าน้ำองุ่นนะครับแล้วก็มีขนมปังอ่ะขนมปังเนี่ยเหมือนเนื้อไวน์เนี่ยเหมือนเลือดนะครับก็เป็นการรำลึกนึกถึงพระเจ้านะครับที่ได้อ่าเสียสละเลือดเนื้อนะครับเพื่อที่จะอ่า รักษาความรักของทุกคนนะครับอ่าเพราะว่าพระเจ้าพระเยซูเนี่ยรักทุกคนนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงหลักสำคัญของศาสนาคริสต์นะครับเขามีความเชื่อในเรื่องของความรักนะครับอ่ะประโยคที่เราจะนิยมได้ยินกันบ่อยๆครับมีประโยคว่าประโยคนั้นมีคำพูดว่าอะไรครับอ่ารักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตนเองคืออะไรครับอ่า ก็คืออ่าเราเนี่ยชอบอะไรใช่ไหมครับหรือทำอะไรแล้วมีความสุขเนี่ยผู้อื่นก็ย่อมมีความสุขด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าสิ่งใดที่ทำแล้วทุกข์เนี่ยผู้อื่นก็ ทำแล้วก็มีความทุกข์เช่นกันดังนั้นปฏิบัติต่อผู้อื่นเนี่ยก็ให้เหมือนว่าเป็นเป็นการปฏิบัติต่อตนเองนะครับนึกถึงอกเขาอกเราอ่า ก็ทุกคนเนี่ยก็มีความ มีความชอบมีความมีสิ่งที่ไม่ชอบเป็นธรรมดานะครับมีกันทุกคนนะอ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ